ส่องคอมเมนต์ชาวเน็ตหลังเก๋ไก๋สปายพร้อมใจเปิดตัวเฟ้นใหม่ ออกมาประกาศเปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการถึงสองคู่เลยทีเดียว ก่อนหน้านี้เน็กชาลีได้ออกมาบอกว่าตัวเองนั้นไม่โสดแล้วและสาวสวยที่คุยอยู่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคือเก๋ไก๋สไลเดอร์ ซึ่งในเวลาต่อมาเก๋ไก่ได้ออกมาบอกว่ามากกว่ามากกว่าคบก็บอกคบค่ะว่าแต่ว่าเราคบกันวันไหนดีอ่ะ สิบสองสิงหาคบกันวันแม่เลยไหมคะดูจำง่ายดี ตัดมาที่ทางฝั่งของสปาย เอส พี ดี ที่ได้ออกมาไลฟ์สดกับกลุ่มเพื่อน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 ในกลุ่มก็ถามว่า แล้วไปโสดไหมครับไบรท์ก็ตอบว่ามีคนคุยแล้วก็คือไม่โสด จากนั้นเพื่อนในกลุ่มก็มาถามสาวอุงเอิงว่าคนในใจคือใครถ้าไม่ตอบต้องหอมแก้มสไปร์ ซึ่งสาวอุงเอิงก็เลือกที่จะหอมแก้มหนุ่มสไปร์แทนการตอบคำถาม ท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เลียนแบบหรือแซะหรืออิจฉาหรือยังไงไม่เข้าใจผู้ช่วยก็มีใหม่ตั้งนานแล้ว พอยอเขาก็เจอคนที่ดีต่อใจของเขาแล้วทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ บวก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 ก็ดูเปิดว่าคบกับสาวที่บอกว่าเราโสดแล้วนะตั้งนานแล้วอ่ะเนาะ จริงโคตรเกลียดตั้งแต่โทรหาเก๋ไก่บังคับให้พูดว่าเลิกกันแล้วเป็นแค่เพื่อน ชอบคู่เก๋ไก่แน็กชาลีเท่านั้นค่าเป็นธรรมชาติน่ารัก หิวแสงจริงๆก็คงอยากจะเปิดตั้งนานแล้วแหละมั้งแต่กลัวทัวร์ลงพอเขาเปิดตัวแล้วมาแซะแบบนี้ ถ้าทัวร์จะลงก็ไม่แปลกนะนูเอ๊ะหรือตั้งใจ ออยากเปิดนานแล้วอเป็นไรมากปะหลายรอบละห้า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